สวัสดีเช้าวันที่ 13 วันนี้วันเกิดน้องแนน เราเตรียมอะไรกันบ้าง
ไม่รู้
เตรียมอะไร เตรียมอะไร
ไม่รู้
เค้ก นั่นล่ะ
หน้าที่ถือเค้กลงไปค่ะ
น้องดีมา
ฮะ
ร้องเพลง ไม่ใช่ วันเกิดแน
วันนี้เราจะเกิดแนนเราเตรียมอะไร
น
ไม่รู้ว่าต้องตัวมาสายแล้ว
เออเจ้าตัวมาสายไม่เป็นไร
ไม่ได้ผ่านเลยไปเลย
ดูเค้กก่อน ดูเค้กก่อน
ให้มันผ่านเลยไป
นี่คือกองทัพหลังของเรานะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกับกองทัพหน้า บ๊ายบาย นี่คือกองทัพหน้าของเรานะคะ เรากำลังนั่งรอแนน อีแป้งนี่ก็ร้องพักเดียวแล้ว
เอาล่ะคิดอะไรไม่ร้องแล้วกัน
อยู่บ้านก็ร้องนะคะ เนื่องด้วยเมื่อเช้าทะเลาะกับพ่อ สปอยอ่ะ
แชร์ให้อ่ะ
สปอยคิดว่าแนนจะมาทันไหม
เอาเดียวเดียว
จ๊อบจ๊อบจ๊อบว่าแนนมาทันไหม
เล่นเกมต่อ ตบมันตบ
ไอ้ก๊อตมึงรู้สึกยังไงที่ด่ากูไป
เอาจริงเหรอด่าไอ้ไม่รู้เรื่องเลย
ด่าว่ามันด่าเออไม่รู้เรื่อง
นันศพจะทำยังไงดีคะ
นั่งกินข้าวลงอยู่เนี่ย
น้องบีอ่ะน้องบีอ่านหนังสือรอ มุกคะรอเนนนานยัง
นานแล้วเนนเมื่อไหร่แกจะมา
กูเหนื่อยมากแล้วนะ
อยากกินเค้กแล้วอ่ะ
เออ กูเตรียมจะตบไอ้แป้งแล้วนี่มึงยังไม่มาอีก
มึงจะร้องทำเหี้ยอะไรเนี่ยแม่ ทอดอะไรกับเรื่องแค่นี้
แค่ถ่ายคลิปหน่อยอะ
นักแสดงดีเด่น
มึงแบกของหวานแบกของหวาน
แม่ขอโทษนะ เราเป็นนักแสดงดีเด่นมอบให้เขาด้วยนะนางเอกก็น้ำตา
เฮ้ยแสดงเก่ง
ไม่เอาอีกคนอย่ามา ลงจริงลงจริง
ไอ้นักแสดงแสดงเก่งนะแต่คนประกอบฉากไม่เก่งเลยกูเห็นแต่ละคน
อยู่บ้านนี่หัวเราะอยู่ข้าง หัวเราะทำไม
กูเห็น
จอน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 
ไอ้กูเห็น
แกไม่ทันแล้ว
เก็บไว้ค่อยกินก็ได้
แกกินตอนเที่ยงไม่ทันแล้วก็แถวแล้ว
ไม่ใส่กล่องแล้วถุงไว้ได้
ไม่กินในห้องคาบแรกเลยแล้วมัน
อย่าอ่านอีหลอก
โอ้ ยอม
บ้าฉันอายุ16อย่า
ก็คอยปากเกินปีนึง
แผนการสำเร็จ
ไหนคุยกับอีเพมั่งแหละ
นี่ เขาคือนักแสดงรางวัลออสการ์หันมาทางเขาสิ อะไรอ่ะ นักแสดงออสการ์ดีเด่นดานางเอกเจ้าน้ำตาถูกผลักให้ล้มเป็นนางเอกคราวนี้นางร้ายอยู่ไหนนางร้าย
ด้วย
นางร้าย
อ๋อ เล่นนางเอกมาหลายคนแล้วคนนี้เป็นนางร้าย
ร้อนร้อนมากตอน เดี๋ยวนี้แบบเป็นการแสดงครั้งแรกแต่แบบก็ทำได้ดีมากอะไรแบบ
ใช่ เพราะว่าทำให้เพื่อนหลายคนร้องได้
มันแบบ
ใจ
กูเติมอะไรเมื่อกี้
มัน perfect มาก
แนนค่ะรู้สึกไงคะแนน เอาอีกไหมเอาอีกไหม
เชื่อจริงไหมนี่
กูว่าเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะกูว่ามันจะทะเลาะกันเรื่องแค่นี้เลยเหรอวะแล้วกูมาถึงนี้กูว่าอะไรวะเหี้ยมันเกิดกูได้แพ้มึงมาทะเลาะเลยได้
แล้วมันน่าจริงเลยมันบอกเย็ดแม่นี่มันเหี้ยเลย
ร้องอ่ะ
อยากกินเค้กไหมวันนี้วันเกิดกู
คิตตี้น่ารัก
อยู่กรุงเทพนะคะ อยู่กรุงเทพ
รู้ไหมปีนี้ก็เป็นนางเอกเจ้าบทบาทเป็นนางเอกแบบแสนดีร้องไห้ มาดูนางร้ายของพวกเรากัน
เดี๋ย
นางร้าย
เรามาดูนางร้ายกันเถอะ
แพ้คิดถึงนะรีบๆกลับมากินเค้ก
ไม่ให้
ดูนางร้ายดูนางร้าย
ไหนมึงกลับมา
ดูนางร้ายนางร้ายนางเอกค่ะนางเอก
ไม่เกี่ยวอีบอยไม่เกี่ยว
ไม่แพ้เขากลับมาเพื่อยักซีน
ย่อร้อนไม่ลงมา
โอ้โอ้ร้อนนะ
มึงก็เสือกเรื่องนะบอยนะ อะไร
คุยกับแพรหน่อยเร็ว
มึงทำเฟซกูลวน
นั่นคุยกับแพรหน่อยเร็ว
รู้จักเออคนเล่นใคร
คุยกับแพรหน่อยเร็ว
กูกินข้าวเหนียวอยู่
อะไรกินไหมสวยตายเลย
นี่ต้องคุยกับแพร
เอ็มคุยกับแพรหน่อยเร็ว โค้ชคุยกับแพรหน่อย
คุยกับแพรหน่อย
ลิงลิงลิง
คุยกับแพรวิดีโอ
วันนี้ แพ้กินหมูแล้วยัง โค้ช
แพรวันนี้กินบูแล้วยัง
ภาษาโค้ชนะแพร
แพ้
สุดที่รักสุดที่รักแพรนี่สุดที่รักแพร
แพรมึงคิดถึงคนนี้ไหม
กูให้มึงพูดกูไม่ให้มึงอยู่เฉยๆอีซู
น้องอาร์มน้องอาร์มน้องอาร์ม
แกอยากกินเค้ก
มา นางร้ายพร้อมแล้ว
นางร้ายพร้อมแล้ว
นางร้ายหา มีอะไรคะ
ก็
เจ้าคือทายาทคนต่อไป
ก็วันนี้ได้เป็นนางร้ายแป้งได้เป็นนางเอกที่จริงแล้วมันก็แค่บทบาท
กินกันไหม
จริงๆแล้วก็คือนางเอกค่ะนางเอกนางเอกวันนี้ได้กระชากหัวแป้งด้วยสะใจมาก
หัวก็โขกพื้น
คือประมาณว่าถ้าหัวกูโดนพื้นแบบหัว
น้ำหวานดูน้ำ
มันตกมันแล้วอันนี้แบบเพื่อนไงบาดเพราะเพื่อนหัวมัน
เรื่องนี้เล่นจริง
เจ็บจริง
จริงเจ็บจริงไม่ใช่ตัวแสดงแทนนะคะ
เอาค่ะน้ำหวาน
แกต้องกินข้าวสี่
แพ้เลยไม่กินแค่เปลือก
กันนะ ก็วันนี้วันเกิดแนนก็ขอให้แนนมีความสุขมากๆก็
ให้แพ้ให้แพ้ไม่ใช่
แพ้แพ้แพ้
คิดถึง I miss you I love you too much พอแล้วจบแล้วโอเคมารวม
เอาค่ะคุยกับอีแพร
แพ้ผอมแล้วนะรู้ไหมดู
เอาเห็นไหมเห็นไหมพอม
แพ้คิดถึงมึงจัง
คิดถึงมาก
แบบตอนนี้เราสวยขึ้นเราก็แบบอยากเจออะไรอย่างงี้
เอาอย่างนี้
ตอนนั้นที่มาหาเราว่าเราเสื้อเขียวแล้วเราตัวอ้วนมากอ่ะตอนนี้เราผอมแล้วนะ
เออ
แกคิดถึงอะไรเขาไม่เขาไม่ค่อยได้คุยกับแกเลยนะอะไรแบบนี้อะไรก็ไม่อะไรพูดกับแก
แต่เราผ่านกิมยงบ่อยแล้วเราก็คิดถึงแพรนะ
ลงมา
บายบายอีก๊อตอีก๊อตจะด่าอะไรแพร
ก็ เอาไม่ไป ออกไปแล้ว <laughs> ก็ตอนนี้ตอนเที่ยงนะ กี่นาที 10:59 นาทีหมดคาบไปแล้ว แต่ว่าเราก็ยังไม่ลงไป เพราะว่าเราเตรียมแผนการให้น้องดีมบอกแผนการ น้องดีมบอกเลย
ว่า นี่ไง สองลงมาช้า แล้วเราจะมีการ ถ้าลงไปใช่ไหม ก็แบบให้แกะข้าวก่อนเราอะเราผ่านไปกินโต๊ะนั้นแล้วให้ผู้ใหญ่
นี่ หิวข้าวมากดูหน้าคน ดูหน้าคน
หิวเลย ต้องเพื่อแผนได้สมบูรณ์
แบบว่าชดเชยข้าวที่ไม่ได้กินวันนี้
เจ้าของวันเกิดอย่าหวังว่าจะได้กินเค้กค่ะ
เราลงทุนมากเลยนะเนี่ยกูหิวมากเดี๋ยว
แนนใกล้เสร็จแล้วดูเร็ว
ซึ่งแผนการนี้เป็นแผนการที่ วางแผนกันอย่างดี
ชอบรูปนี้อ่ะแนน
ออกมาอย่างแนบเนียนที่สุด
เป็นแผนที่ลำบากมากที่สุดนะเน
เขาบอกว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องใช่ไหม
คูปองยังไม่แลกเลย คูปองยังไม่แลกเลย
โอเค เดี๋ยวค่อยเจอกันจ้ะ
ถ้ามันมีโต๊ะนั่งไม่สวยเลย เราดูนะว่าเดียจะทำประสบความสำเร็จหรือเปล่า
อยากรู้ว่ารู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้แกล้งน้องแนน
สนุกค่ะสนุกมากเลย
น้องแป้ง น้องแป้งต้องรับบทร้องต้องทำยังไงบ้างคะ
เป็นนักเอกเขาก็แบบต้องซ้อมไปแบบซ้อมไปแสดงละครด้วยค่ะเล่นแบบร้องเยอะ
แล้วกลัวเนนโกรธจริงไหม
ๆกลัวค่ะแต่ว่าความสนุกมันมีมากกว่าแล้วก็ต้อง
เพื่อนๆช่วยกันค่ะไม่เป็นไรกดก็กดเยอะ
แต่รู้ไหมว่าน้องเดียกลัวมากแค่ไหน
ไม่รู้อ่ะ เพราะว่านักเรียนมันเริ่มมาเราไม่รู้ว่านักเรียนจะ
น้องเนียนเล่นได้หลายรอบแล้วน้องเนียนต้องเล่นอีก
ค่ะแล้วเราเล่นอีกค่ะ
น้องจ๊อบล่ะคะน้องจ๊อบรู้สึกยังไง
อย่าส่งเทปค่ะ
อีโบน
แกต้องรอคนแบบ
เดี๋ยวเนนมา มึงคิดว่าเนนจะโกรธกูไหม
เออได้คิดก่อนค่อยคิดก่อน
มุกมึงอ่ะมึงคิดว่าเนนรู้สึกยังไง
เนนคงไม่โกรธหรอกเพราะว่าเนนสวย
แต่รู้ไหมตอนนี้เนนไม่โกรธกูโดนด่าเละแล้ว
ในเฟซมึง โอ้ยไปเปิดเฟซด้วยนะแบบเฟซนี้แล้วด่านะที่ไอแดงเนี่ยแม่งแรงมาด่าเขาบอกว่ากับอีเดีย
น้องเนนมาไร้สาระปัญญาอ่อน
ด่ากับเดียก่อนนี่
อยาก จะขออโหสิกรรมอะไรเนนขอก่อนได้นะคะ
แม่กูขอโทษนะไอเดียมันมาเข้ากูมาไอ้คนนี้
เนนเป็นคนคิดเนนเป็นคนคิดแผน
กูแค่เล่นตามน้ำเฉยๆแล้ววันเกิดมึงไงกูอยากให้มีแบบน่ารักน่ารักให้มึงในวันเกิด
ใช่ นานๆทีได้เล่น
แม่กูเหมือนเดิมกูไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยกูเพิ่งมารู้ว่าตอนนี้ ไม่เคยเลยมึง
ก็เนนสำหรับกูนะตอนแรกกันกูก็ไม่ได้โกรธแล้วที่กูรีบวิ่งขึ้นไปกันเพราะกูหัวเราะ กูก็ขอโทษนะยังไงก็อยากให้มึงมีความสุขโอเค bye bye จุ๊บจุ๊บ
พวกนี้เราเรื่องควายควายแบบพอแกเดินไปแลกคูปองอ่ะแบบทุกคนแบบฮามากอัน คือแบบไม่รู้อ่ะอธิบายไม่ถูกเออ Happy birthday มีความสุขมากๆอีหอย
โอเค น้องนุ่นรู้สึกยังไงคะ
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไร <laughs> ไม่ใช่ ก็รู้สึกดีนะได้แกล้งเพื่อนนานๆที <laughs> ก็ Happy Birthday แล้วกันมีความสุขมาก รู้สึกว่าปีนี้จะเป็นปีที่เป็นวันเกิดที่
รุนแรงมาก
น่าจะมีความสุขที่สุดมั้งแล้วนะ
น้องหยกอ่ะ
ก็สุขสันต์วันเกิดแน่แล้วกันก็ยังไม่ได้แกล้งอะไรเลย
แกเขียนว่าอะไรบ้าง
แค่ส่งเสริมเพื่อนนิดๆ
เขาไม่เกี่ยวอะไรเขาไม่เกี่ยว
แคทกับนัทอ่ะแคทกับนัท มาแค่
ก็ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าแกล้งพอรู้ว่าแกล้งก็ไม่รู้สึกอะไรเฉยๆก็ Happy Birthday นะแนน
นัท
ตกใจรู้สึกแบบเฮ้ยทะเลาะอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยพอรู้ว่าอ๋อวันเกิดแนนก็เนี่ยทำของขวัญให้อยู่ดูเร็ว ซื้อแล้วซื้อแล้ว
โอ้ซื้อแล้ว
ซื้อแล้วซื้อแล้วซื้ออะไรไอ้นั่นขี้หมาของก้อนอะไม่ใช่
น้องนี่มาทำอะไรให้แนน
มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไร
อยากเห็นเธอเข้าใจเลยเหรอ
เอา เอาแล้วคนเนี้ย <laughs> คนเนี้ยมีอะไรจะพูดมั้ง
แม่ใหญ่
ก็ตอนแรกกัน <laughs> ก็สารภาพเลยนะว่าตอนแรกกันที่โรงอาหารนั้นก็ไม่ได้โกรธแล้วที่รีบขึ้นไปนั้นเพราะว่าหัวเราะก็เลยกลัวเก็บอาการไม่อยู่ แล้ว
แล้ว
ที่อยากแก้งั้นตอนแรกกันไม่มีใครรู้จริงๆยูป้าไอ้แป้งอะไรตอนแรกกันมันก็โกรธจริงคนที่เขาบอกคนแรกก็คือไอ้กุ้ง แล้ว
ตอนมึงบอกกุ้งอะไรเพื่อนได้ยิน
ก็ <laughs> ก็มึงก็ขอโทษกูเสียด้วยนะที่ด่ากูไว้เยอะอันกูเจ็บ
<laughs> แล้วแกไม่ขอโทษเพื่อนนะ
แต่กูก็ยังโต้ตอบไม่ได้ไง ไว้ก็กะจะเซอร์ไพรส์เต็มที่แบบเอาแบบเลิศๆเลย
เค้กเจ็ดชั้นเว้ย
เค้กลายคิตตี้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้กูอุตส่าห์ลงทุนไปสั่งวันนี้นะ วันนี้ก็
บวมอ่ะเออ
วันนี้เดี๋ยวกวนก็จะไม่ได้กินข้าวกับมึงเพราะกวนก็โกรธกับไอ้แป้งแล้วเมื่อวานนั้นตอนที่มึงกลับบ้านนั้น กวนก็มานั่งเล่นในศาลากับพวกยูฟ่าอะไรแล้วในเฟซนั้นเราก็เตรียมกันก่อนแล้วในแชทนั้น
ใช่
ถ้ามึงไม่เห็นนั้นมึงก็ควายเพราะว่าไอ้แป้งก็นั่งข้างมึงใช่ไหมอ่ะไอ้แป้งก็แชทกับกูตลอดเวลา <laughs> มึงถ้ามึงโกรธแล้วมึงก็
นานยังไง
กูก็ขอโทษด้วยนะก็อยากให้มึงมีความสุขมากจริงๆ
ใช่อ้าว
โอเค
เมียนายร้อย
แฟนในร้อยเว้ย100%
เย้มีความสุขมากๆ เดี๋ยวกูว่านี่นะกูโดนด่าเยอะแล้วแต่ถ้ามึงรู้ความจริงนี้
เฮียร้อง
ตอนนี้มึงคงด่ากูเยอะกว่า โอเคบ๊ายบายมีความสุขมากๆ
บ๊ายบาย
Happy Birthday คุณแฟน
ปิดแล้วล่ะ